มาดูเบื้องหลัง ช่างครับ เชื่อมชุดรางสไลด์ครับ ชุดรางสไลด์ ใส่รถ12 ล้อนะครับชุดนี้ รางใหญ่ตัวนี้ก็ดาม หน้า6ดามยาวมาถึงหูกระดก แล้วก็ดามลูกตั้งข้างในครับ กันช่วงหลังมันสุดนะครับ แล้วก็ทั้งเส้นก็จะมีดามแบบนี้9 มิลดามยาวทั้งเส้นนะครับ ชุดหูกระดกก็จะมีดามข้างล่าง ช่างกำลังไล่เชื่อมเก็บงานครับ เชื่อมเก็บงานจุดต่างๆไล่ดามไล่เชื่อมแล้วอะไรก็เจียทำสี นี่ครับมือเจียครับ บังพีชครับผม นั้นช่างวุฒิกำลังไล่เชื่อมครับ วันนี้จะไล่เก็บงานให้เสร็จนะครับ แล้วก็ ทำสี แล้วก็เดี๋ยวยกขึ้นรถนะครับ พอเรายกขึ้นไปแล้วรอบนึงไปเทียบ จัดทรงพวกหูกระดกพวกอะไรต่างๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยกลงมาเชื่อมเต็มนะครับ นี่ตัวถาดแล้วก็อยู่นี่ครับ ตัวถาดสไลด์ ตัวถาดสไลด์อยู่นี่ครับ ใหญ่มาก เหล็กข้างไอบีมหน้า8ครับ ใหญ่ๆเลย นี่ตัวถาดเราก็เสร็จแล้ว นะครับ เตรียม จะยกขึ้นประกอบกันแล้วก็ทำหัวถาดทำอะไรนะครับ นี่ก็ไล่เชื่อมไล่เจียครับ เก็บรายละเอียดกัน เอาให้เสร็จวันนี้ครับ ดามยาวทั้งเส้นครับ หัวแล้วก็ทำลูกตั้งตั้งไว้ ดามทุกจุดครับ จุดไหนที่สำคัญที่รับน้ำหนักเราดามทุกจุดนะครับ กระบอกแกน70กระบอกใหญ่ วินลูกเริ่มเลยวินอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราวินลูกนี้ใส่ นี่ครับ ไล่เก็บงานครับ ให้ดูรายละเอียดกันครับ นั้นบางทีกำลังไล่เชื่อมครับ โซ่เบอร์ใหญ่นะครับ โซ่เบอร์ใหญ่ เบื้องหลังการ ทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเบื้องหลังนะครับ กว่าจะออกมาเป็นรถสไลด์คันหนึ่ง นะครับ กว่าจะออกมาเป็นรถสไลด์คันหนึ่งกว่าจะใช้งานได้ไปขึ้นน้ำหนัก 17-18 ตันอย่างเงี้ยครับ กว่าจะผ่าน กว่าจะเทสผ่าน กว่าจะสร้างผ่าน กว่าจะ ทำจุดดาม กว่าจะคิด กว่าจะออกแบบได้ก็ เนี่ยครับ เสร็จออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ไล่ดามข้างในให้เรียบร้อยหมด หูกระดกหลังครับ ลูกใหญ่ขายาว นะครับ ดามทั้งเส้นเลยครับ สิ้นเดือนนี้น่าจะเสร็จทั้งคันครับ แล้วก็ส่งทำสีได้ก็เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ